หงแดงจะปล่อยใหม่สื่อสเปนชี้แล้วนะว่าบาร์เซโลนาคว้า ดาวเตะลิเวอร์พูลแน่ๆเลยซัมเมอร์นี้โอ้ยน่าสนใจนะคู่นี้ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลเตรียมจะย้ายเรียกว่าโอ้โหทีคนนั้นย้ายอยู่ทีมนี้คนนี้ย้ายอยู่ทีมนั้นนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการย้ายตัวค่อนข้างเยอะทุกคนก็อดใจหน่อยนะจ๊ะจะได้รู้นะว่าใครย้ายไปอยู่ที่ไหนกันอะไรกันบ้างนะยิ่งดาวแบบฮอตอย่างเมสซี่นี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วตอนนี้ยังคิดกันอยู่เลยว่าเมสซี่มึงจะไปอยู่ไหนกันแน่เนี่ยยังไม่มั่นใจเลยอยู่ลีกไหนวะ อ่ะต้องบอกก่อนในส่วนของบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษ ตกเป็นข่าวกันนะเหรอบาร์เซโลนามันสโมสรยักษ์ใหญ่ของ เหรอลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะฉันว่าคนเขียนข่าวน่าจะเขียนผิดนะ <laughs> อันนี้พูดตรงกันนะบาร์เซโลนามันไม่ได้อยู่พรีเมียร์ลีกนะ เอาต้องบอกก่อนนะว่าบาร์เซโลนาตอนนี้ตกเป็นข่าวให้ความสนใจที่จะคว้าตัวติอาโกอันคันตาร่ากองกลางของลิเวอร์พูลอยากจะให้กลับไปร่วมทีมจากการรายงานของอาร์สสื่อดังแดนกระทิงดุใช่มึงบาร์เซโลนามันสเปนลาลิกาสเปน สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกโอ้โหมึงเขียนก็ผิดแล้วเอาจริงอ่ะมาดูซิดาวเตะกระทิงดุย้ายมาเล่นกับ หงแดงเมื่อซัมเมอร์ปี 2020 ด้วยค่าตัวเพียง 25 ล้านปอนด์เท่านั้นเองหลังจากพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จและเจ้าตัวกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเจเกอร์คอปในเวลาต่อมาแต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องเท่าที่ควรนัก สัญญาฉบับปัจจุบันของเตียโก้ก็กำลังจะหมดลงในอีก 18 เดือนข้างหน้า ซึ่งจนถึงเวลานี้ยังไม่มีการเจรจาเพื่อขยายในส่วนของสัญญาออกไปแต่อย่างใดทำให้มีการคาดการณ์ว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางการยกเครื่องแผงใหม่หมดเลยนะในส่วนของโอ้โหมิดฟิลด์ต่างๆนานา ดาริโออาร์สสื่อชื่อดังของสเปนเชื่อว่าเงื่อนไขดังกล่าวอาจทำให้แข้งวัย31ปีได้เป็นหนึ่งในตัวเลือกในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ของบาร์เซโลนาซึ่งเป็นทีมที่ปลุกปั้นเขามาตั้งแต่เยาวชนพูดง่ายๆคือ คนนี้เดียโก้เนี่ยเขาเคยเล่นให้บาร์เซโลนาให้กับทีมชาติในส่วนของฝั่งสเปนให้กับเล่นกับสเปนมาก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็อยากจะได้คืนกลับไปก็ว่ากันไปโดย เจ้าตัวจะได้กลับไปร่วมงานกับ ซาบีเอนาดุสกุนซือใหญ่ของทีมซึ่งเคย เล่นร่วมกันเมื่อหลายปีก่อนด้วยอ้าวก็ถือว่าดี นะ สุดท้ายของรายการก็คือเดียโก้ แม้ว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญต่อลิเวอร์พูลตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาในซีซั่นนี้แต่โดยเรื่องของการบาดเจ็บ ทำให้ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมากนักในช่วงหลังตอนนี้ซาบีกำลังมองหามิดฟิลด์อีกสักคนเพื่อใช้ในการหมุนเวียนผู้เล่นแดนกลางการดึงเตียโก้น่าจะเป็นความคิดที่ดีเขารู้จักปรับ ตัวเข้ากับสไตล์การเล่นได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ความอาวุโสของเขาก็น่าจะได้รับการต้อนรับจากผู้เล่นในทีมด้วยเช่นเดียวกับกุนโดกันที่มีโปรไฟล์ใกล้เคียงกันเอาละมาดูซิว่าคนนี้จะได้ไปอยู่ในส่วนของบาร์เซโลนาจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ว่ากันไปอ่ะเรามาดูข้อมูลของเขาก่อนนะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเอาชื่อของเขาเต็มๆเลยเตียโกอัน กันตาราโดนัน ซิเมนโต อ่ะ โอ้โหชื่ออ่านไม่ออกบอกตรง อายุ 31 ปีนะจ๊ะ ก็เกิดที่อิตาลีนั่นแหละตำแหน่งของเขาคือกองกลางปัจจุบันเล่นให้กับลิเวอร์พูลหมายเลข 6แล้วส่วนของสโมสรเยาวชนนี่เขาบอกกันนะว่าเขาเล่นมาเยอะมากนะมีฟาเมงกู อูราคาไมมี ฟาเมงกูอยากย้อนกลับไปฟาเมงกูแล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกสโมสรก็คือบาร์เซโลนาที่เล่นให้เขาและตอนนี้บาร์เซโลนาก็อยากให้กลับไปเล่นในส่วนของ ทีมหลักแล้ว ในส่วนของสโมสรอาชีพนะมี ใครบ้างมาดูการ บาร์เซโลนาเบลิกนะจ๊ะก็ อันนึงแต่นั้นนะปี 2008 ถึง 2011 มาพอปี 2009 ถึง 2013 บาร์เซโลนาตัวเต็มตัวตึงเลยแล้วก็ 2013 2020 คือไบเอิร์นมิวนิกนะจ๊ะแล้วก็อันดับแล้วก็ล่าสุดก็คือลิเวอร์พูลที่เล่นให้ยาวๆหน่อยก็ว่ากันไปตรงนี้นะในส่วนของทีมชาตินะจ๊ะก็เรียกว่าติดทีมชาติมาตลอดนะ ก็บอกว่าเขาเตะมานานแล้วนะเตะมาตั้งแต่ปี 2007 2007 ก็สเปนติดทีมชาติสเปนอายุไม่เกิน16 ปี ต่อไป 2008 ก็ติดอายุไม่เกิน17 ปีพอปี 2009 ติดไม่อายุไม่เกิน18 ปีพอปี 2010 ติดอายุไม่เกิน19 ปีพอปี 2010 ถึง 2013 อายุไม่เกิน21 ปีแล้วก็ล่าสุดก็คือติดทีมชาติสเปนตามที่ทุกคนได้รู้กันลงเล่นไปละ46 นัดนะทำได้2ประตูว่าไปแต่ว่าเขาเป็นกองกลางนะจะบอกว่าได้ประตูน้อยๆก็คงจะไม่ถูกนักเท่าไหร่ คนนี้ถือว่าน่าสนใจนะคนนี้น่าสนใจความสามารถเขาค่อนข้างสูงบางคนอาจจะมองว่าไม่โดดเด่นไม่รู้จักเท่าไหร่ด้วยความที่เป็นกองกลางนะไม่ได้แบบไม่ได้เซฟประตูให้ทุกคนได้เห็น เน้นส่งบอลจ่ายบอล อย่างเดียวเน้นส่งบอลครองบอล เพราะฉะนั้นหลายคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่คุ้นชื่อคนนี้เท่าไหร่แต่ว่า ในฟุตบอลมันต้องมีทีมรับทีมรุก ทีมป้องกัน มันต้องมีหลายๆอย่างมันกลมกล่อมให้มันกลมกล่อมมันถึงจะสวยงามนะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวในส่วนของตัวละครตัวหนึ่งที่กำลังจะย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาก็หวังว่าทุกคนจะมีความเห็นใดๆเพิ่มขึ้นมานะจ๊ะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า